กินนะ อ๋อแล้วมึงตอบไปว่าอะไร กูตอบว่าโตมาชีกูรู้ อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน เรียกชุบเรียกชุบ
สวัสดีครับผมครับผมนะครับกับโหล้นปั่นจิตนะ วันนี้มาในเกม Lucky Neko หรือแมวทองที่เรารู้จักกันนั่นเองนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับไม่ว่าทำเพลงนะ ก็คลิปเก่าขวาบนครับเดี๋ยวไปเราไปเล่นกันเลยนะ ก็ใส่แว่นก่อนเลยขั้นต้นนะแหม่ ปึ๊บโอ้โหอยู่นี่นะ เดี๋ยวมันบังนะ มาไปเล่นกันเลยนะ วันนี้ไม่ทุนหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเบ็ดสิบเลยไป ชิวๆครับ อืมโอ้โหมาถึงก็ลั่นเลยนะ สวยคิว แล้วมาถึงก็จ่ายเลยอะหวานเจี๊ยบจัด ไปแล้วกด auto เลยนะ ห้าสิบหมุนไป ชิวๆนะ มาครับ แม่งมาจัดนะ มาถึงก็จ่ายเลยนะ เวอร์จัด <coughs> อ้าวว้าว อ้าวทีนี้ว้าวกระจุยเลย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โดนล่อซื้อ อุ้ย เจครับสวย เอสามไม่มานะ อือเจครับ อืเจเหมือนเดิมเลยเฮ้ย มุยรูดนะ แอบแอบแอบรูดนะ เหลือพันห้าไอ้พันสามห้าสิบนะ เอ้ย เอ้ย มันใช่เหรอวะ สวย โอ้ย อืม ฮัลโหล ไม่จ่ายหน่อยเหรอ สวยครับ โอเค สวย จ่ายน้อยมากนะ เจครับ โอ้โห หนักเลยว่ะ เราต้องเร่งรอบกันหน่อยนะ เทโวไป ชึบ เคครับ เคหนึ่งมา ปึ๊บ อืม หนักเลยนะ ไว้ห้าสิบหมุนครับ อืม สวยครับพัด เอแถวหนึ่งมา เอแถวหนึ่ง เคแถวสอง เค โอ้ยสิบสวยครับเป็น เคจ่ายต่อนะ เยี่ยมครับ แล้ว เอแถวหนึ่งมาได้ไหม สวย ยาวๆนะ โอ้โหกว่ามึงจะจ่ายยาวๆสักทีนะ แม่งแดกไปห้าร้อยเวอร์จัด รั่วเลยโอ้ยแมวมาว่ะ โอ้ยจ่ายตัวถูกอย่างเงี้ยอย่ามาเลยนะ ไปพูดเล่นนะมาเหอะ โอ้โห เอแถวหนึ่ง ฮึบ ฮึบ อืมมาครับ แล้วซูชิแถวหนึ่งได้ไหม โอ้ย เจครับ เป็นพัดครับผม ซูชิแถวหนึ่งวะไม่มานะ แย่ว่ะ โอ้มันรูดจังวะ คิวแถวหนึ่ง เคแถวสองมา เจครับแล้วไม่เคแถวสองได้ไหม หรือไม่อุ้ยโอ้โหมาว่ะเคแถวสอง โอ้ย โอ้ยมีตัวคูณมานะทำไมเล่นไปนะ ได้ลั่นนะ ไปครับสวยครับสิบเคแถวสาม สวยเอ้ยลายเริ่มมาเว้ยโคมครับ แล้วจ่ายต่อด้วยไง สวย เรื่อยๆเรื่อยๆเค โอ้ยเต็มแถวครับตัวนี้มีตัวคูณนะเคมา อู้ย scatter ครับตัวเดียวเอง เสียดายว่ะ อุ้ยลายแอบมานะ ไปแล้วด้วยมาไวไปไวเรื่อง คนท้ายโอ้โห เอาไปห้าสิบหมุนนะ สวยครับแมวทอง ป้าเจแถวสองโอ้เป็นคิวอุ้ยโคมอืเด็ดอยู่ สวยพัดด้วยโอ้โหเป็นเรื่องแล้วมึงมาเข้าให้ร้อยยี่สิบบาท มาว่ะ big win แรกครับ มาบอกให้ครับเงินรางวัลก้อนโตที่สามร้อยสามสิบสองบาทเอ้ยลายเริ่มมาเว้ย แต่เมื่อกี้แม่งวายน่าได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยสิบ โอ้โห เปลี่ยนผิดแถวนะ คิวครับ แล้วเป็นอืม โอ้ยโคมครับ นะครับ อืม สวยครับพัด ไปกันต่อครับ อืม เมียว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 สวย เคมาสวยเพื่อน แล้วพัดต่อครับสวยครับ ซูชิแถวหนึ่งได้ป่ะเจแถวสาม สวยยังไหลอยู่ แซลมอนแถวสามซูชิสวย เออโหซูชิแม่งมาจัดโอ้ยแมวมาเต็มเลย <coughs> มาช้าไปหน่อยนะ ทำมันเล่นไปนะมาพอยครับเงินรางวัล super mega ที่ห้าร้อยสี่สิบสี่บาทนะอุ้ย comeback ว่ะ ลายแม่งมาเฉยสิบต่อสองว่ะ กูตอนแรกแม่งดูดเกือบแย่นะ อื ยาวๆเลยครับอย่างนี้ อย่างนี้ยาวเลย ลายมาแล้วนะ ไปแล้วด้วย เฮ้ย ไปที่ไหนยังอยู่ แซลมอน โอ้โห คิว แม่งคิวทั้งแถบเลยข้างบนเมื่อกี้ สิบสองสอง ไม่มาด้วย อืม เคมา สวย ชึบ เอาไปอีกห้าสิบหมุนนะ ฟรีเกมก็ยังไม่มาสักทีนะ แม่ อุ้ยแล้วมาเลย เป็นงั้นไปนะ ถ้าบทจะเข้าก็เข้าง่ายๆนะ เริ่มเลยนะ ไปครับ อ้าว วาวหนึ่ง แมวทองมา ไม่มาแล้ว อืม มาแล้วครับ แต่ก็ยังไม่จ่ายนะ อืม ตัวที่สอง อืม ตัวที่สามยังจ่ายศูนย์อยู่เลย โอ้โห หนักชิบหายนะมึง โอ้ ผ่านจนได้นะ เจสองวะ เออ เจสองวะ แซลมอนแถวหนึ่งก็ไม่มาด้วยนะ แย่อยู่ครับ เมียวเมียว สวย อืม เจสองวะ ไม่ไหลเลยอะ ว้าวด้วย โอ้โห แย่ เงินรางวัลรวมที่ร้อยเก้าสิบแปดบาทเองนะ พี่เกม เบ็ดสิบนะ แย่อยู่ครับ โอ้โห ซึมเลยอย่างงี้ ซึม ไหลนอกแม่งแพงไปอีก โอ้โห ใบพัดทั้งแถบจะหลุด ไปครับ สวยห้าสิบ อืม โอ้โห สวยครับ แล้วเป็น โอ้ย โอเค อืม นิ่ง สวยครับ โอ้ เอ เค นะ แน่นจัดเลยวะ เมื่อกี้ไม่เอาเต็มแถวเลยอะ บิ๊กวินเลยนะ มาเขาให้เงินรางวัลก้อนโตที่สองร้อยยี่สิบนะ คิดดูครับ ถ้าสมมติแมวไม่เข้าเร็วกว่านี้อีกสองตัว เป็นเท่าไหร่วะ เวอร์เลยอะ หกร้อยไม่เห็นละ ชึบ เคครับ เดี๋ยวเรา ควรจะขยับ bet ไปที่ bet ยี่สิบเลย ลองดูครับ ไปครับ แปดสิบหมุนไปเลย มา อืม สวยครับกอง มีสิบเหมือนมันสุดแค่พันหกอ่ะไม่ไม่ขึ้นไปกว่านั้นเลยโอ้ยมาวะ ไปครับ ทุนพันห้า จะไปได้ถึงตรงไหนครับกระเบดยี่สิบนะ เชฟ ปึ๊บโอ้ยนั่นจัดมาแล้ว ปึ้งไป แล้วโอ้ยสวยครับโคมแถวหนึ่งไหม A แถวหนึ่งก็ได้ J แถวหนึ่งก็ดี เออโอ้โหสวยครับตัว A นะสะพัดเลย แล้ว น่ามีต่อจัดเลย สวยครับ ซูชิแถวหนึ่งมา ไม่มาไปกันต่อครับ อืม สิบครับ เคแถวสามอ่ะ โอ้ยสวยจัดจ่ายต่อด้วยไง อืมไหลๆนะไหลๆ ไหลไม่มีตัวคูณนะ เสียดายอยู่ อืม โอ้ยแน่นจัดไม่มีตัวคูณอีกแล้ว โอ้ยดูดิโอ้ยดูดิ ไม่เวอร์จัด มาเข้าให้เงินรางวัลก้อนโตที่สี่ร้อยแปดบาทนะ เสียดายไม่มีตัวคูณเมื่อกี้ถ้ามีนี่เวอร์ไปเลยนะ อืมตรงนี้ ชึบสวย โอ้ยนี่คูณเยอะเลยจ่ายน้อยไปนะ เฮ้ย หรือว่าจะมาหรือเปล่า ไม่มีลายนะ แม่งน้อยไปหน่อย แต่คูณอะเยอะแล้วเมื่อกี้แต่ลายจ่ายยาก สวยครับสิบชั้นหนึ่งมา สวยแซลมอน สวยแซลมอนแถวหนึ่งมา แซลมอนแถวหนึ่งมาโอ้เจแซลมอนแถวหนึ่งมาแล้ว โอ้โหมันจะมาให้ไหมเนี่ยโอ้มาจนได้นะ แต่ไม่มีตัวคูณเหมือนเดิม Q Q A เชฟ เชฟ J ครับ ตัวคูณมานะ สิบด้วย โอ้ยวายคู่นะตัว A นะถ้าได้ A แถวหนึ่งมานะ ผมบอกเลยเดือดนะ มันไม่มาไง อุ้ยมาครับ เบอร์เข้าไป สิบครับ แล้ว K ครับ โคมไฟหรือเปล่า แซลมอนนะ โอ้ถ้าโคมมานะโอ้โหโคม เต็มจัด มือสดครับ คิวครับแซลมอนมา มาครับแซลมอนมาแน่ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มา เอครับแล้ว scatter ตัวสุดท้ายมาเข้าสวยๆมา ขอร้อง มา เออสวยลุ้นเลยครับช็อตเบ็ดวัดใจนะ มาเข้าให้ครับ ตัวคูณมาครับแต่ไม่จ่ายนะ สวย จ่ายอะไรมา โอ้โหแซลมอน โอ้โหมึงเริ่มจ่ายได้เลยเพื่อนหกหมุนแล้ววิ่ง โอ้โหโคตรบาทเลย เออ จ่ายถ้าถูกเลยมึง ไม่จ่ายศูนย์ไปเลยวะ เออเคเราสามอ่ะ โอ้โห scatter บังอีก โอ้จะหลุดนะพี่เกมแต่ละรอบแม่ง โคตรอุบาทเลยวะ โอ้ นะครับ ร้อยสิบบาท จะหลุด ไปไปสามสิบเลยนะ แม่งเกินไป ไม่เกินไปจริงนะพี่เกมอะ นี่หลุดตั้งนานแม่งจ่ายโคตรเหี้ยเลย จะหลุด โคมครับโอ้ยแพงจัดนะ ถ้ามีตัวคูณสักหน่อยนะอืมกอง ดูดิ ถ้ามีตัวคูณนะอืมไม่จะคิด อืมไปซะ ไปซะไป โอ้ยมาครับ เปิ้งไป ดูดิลายมันโคตรแพง ไปครับ โอเคสวย กองครับ ครับอู้ comeback นะ วายสองได้ใช้เหอะขอร้อง เออ พัดมาไหม มาวะสิบ สวย ผมรู้แล้วผมทำอะไรดี นี่ไงออินแม่งเลยจังไรดีนักมึงไม่ค่อยจ่าย ไปครับได้ก็ได้เสียก็เสียช่างมันครับ มาก่อนเลยเหมือนเดิมเลยมึง แมวอย่างเดียวเนี่ยไม่จ่ายเนี่ย นั่นไง ตามสเต็ป มาวะ มาเขาให้เอ สวยสิบแถวหนึ่งไหมแซลมอนไหม สวย แซลมอน อุ้ยโคมอ่ะ แซลมอนแถวสามอ่ะ ไม่มานะ ไปครับเงินรางวัลก้อนโตที่หกร้อยยี่สิบแปดบาทนะ โอเค ขาดทุนก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ยังรู้สึกดีที่มันจ่ายอะ แม่งกว่าจะจ่ายให้นะ อุ๊ยแล้วซูชิแถวสองได้ปะถ้ามานี่ไม่ไม่ขาดทุนแล้วล่ะ สี่พันจะหลุดสี่พันหก เป็นเรื่องเลย มาเขาให้ครับเงินรางวัล super mega ที่สี่พันเก้าร้อยกว่าบาทเลยนะโอ้ย และรวมที่ห้าพันกว่าบาท <coughs> ขออภัยครับ <coughs> แต่งไหนปะ ถ้าแต่งไหนนี่เรียบร้อยนะ หมื่นแน่นอนนะ เลยป้ายแม่ง เฮ้ยคือว่า มันจะมาเปล่า อืม มาเขาให้ครับห้าพันหกร้อยยี่สิบแปดบาทนะเดือดจัดนะ โอเคครับผมแล้ว จบกันเลยนะตรงนี้บิดเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับผมวันนี้ก็รอไม่เยอะโอ้โหกำไรท่วมนะแม่งไม่ไหวนะฟรีเกมไม่ค่อยจ่ายซื้อแม่งเลยจบจบไปแม่ง มาไงโอเคครับผมประมาณนี้สำหรับ Lucky Neko อยากผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ครับผมทุกคนที่เข้ามารับชมมาสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโรมันจิตกำไรแล้วบ๊ายบาย ครับ